ได้เลยพี่น้องท่างขาดความบ่ได้เอาเอาเอายายสิบ่ได้ไปเก็บทั้งรุ่มถึงวะเอาไปเบิ้งสองตงัไปไหนบ่ไปไปรถถังไปน้องปังกระโดดไป,ไปไหมล่ะห<ป>มายหยาดเว้ยไปรถถัง ไปแล้วแล้วเออโอ้ยนมปังกินกระโดดทางอีกเอามาโบกา่ยายมาไปบบได้สิบ่บได้อุ้มมันไปบ่ไปนมปังไป ไปรถฮะสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาสุขสุขคนจ้ามืนอี้นั่งไปหาเห็ดกับแม่ตัวเราบอกว่าฝฟนต๊กแล้วเห็ดจิออกแล้ววะนั่งก็เลยแลนน้ำกลดแล้วว่าเนาะไปน้ำกันก็นั่งเ้อะผูดอีแม่เราน้านหนาไปแล้ว เกือบสร้างวารเนี่ยตายแล้วพี่น้องเลยบังบังว่าท่านหอนปลาอยู่เมื่อยแล้วพี่น้อง ไม่ยู่ไกลเลยพี่น้องหอบแล้วหอดป้าเลยบ่แม่นี่หอดป้าเลยพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นปลาเฮดอีเมลแล้วว่าสั่ง ดอกแลวแม่วันนี้เอาตามาเบิงมันเสด็จพ่อแกงมะนาวแม่ลูกลูกก็ลืมเอาตามาพี่น้องบ่เห็นหวงยังง่ายเฮ็ดปวกย่ายแม่นอยู่บ่เห็นบอบบใส่ตาก็เห็นน้ำมูกอยู่ ตัดขานำนายายเ้อะไหนมันเกิดไหมโอ้บบได้จิมเอาโอเคได้เฮ็ดบวกดอกเย้าพี่น้อง <c oughs> เฮ็ดยังง่ายเฮ้เฮ็ดเพื่องว้ามเฮ็ดยังนี่พี่น้องมากมากินได้ยี่บันนี่นนนนน ไววต้องใช้ฉีบด <c oughs> อดดาย่าเราสิไปออมพูนเอาโมออม <c oughs> เข้ากระสลา <c oughs> <c oughs> เห็ดไข่หน่อยดอกเดียว <c oughs> <c oughs> นี่นัง่งเฉียให้เบิรงมันหน่อยเฮง ได้น้ำมูเดาดอกหนึ่งกินกระแซบเนาะแทนเพิ่นหาเห็ดมาขายแพงก็จะจมเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหาอยากแห้งแล้วผู้อื่นหาไงนั่งหาอยากอยู่คนเดียวประจ่าคือมูเคียก่อนไปเห็ดยังนี่เห็ดพี่เบื่อ โอ้เนัว่าเห็นมันปูพี่น้องหมักร้ายหนึง่งเห็นมันปูมันกะสีเรื่องเหลืองคือกันแต่ว่าตัวนี้เฮ็ดพี่เบือ,อยายาว่าเฮ็ดมันเฮ็ดยังสร้างมัเป็นเห็ดปวกเนาะเสียบซ้ำลามอยู่หไปต่อมันผลน,นืืองามแท่เนาะมันชุ่มเหาคือแหงมาแหลงแท้ เห็นมาพี่น้องเห็ดเห็ดพอเมื่ไม <laughs> ไมอไหร่ไม่ไม่ซีหาดอกให้พี่น้องเอ้ยพุ่นปลาคืออีกไกลแหลนั่งจิไปหอดบ่นี้ กรูกายค่ะพี่น้องคะใหม่ใหม่เคลียร์ห้าเฮ็ดได้พุละอันไม่พุละอันก็ใหญ่นี่บ่พ่นเห็ดปวอกอ่พี่น้องใหญ่แล้วว่าปกติกับพ่นนี่แล้วพ่นเห็ดปวกแล้วว่ะท้ดีละ่ะนี่พ่นมีเห็ดขอนหรือมันเคยมีบ่แต่เขาเก็บเบิร์ดหรอทีจังไหน ยายเราจมพุ่มพุ่มอยู่คนเดียวฝนก็เหมือนมาแล้ววะเฮ็ดกับสีบบพอเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดที่บ้นเฮ้ยเฮ้ยนั่งเธอนี่เฮ็ดปวกแง่นอนพี่น้องนั่งเปอาเฮ็ดปวกเักดอกเลยมึงมึงมึงนิ้บนิบนิ้บใจเย็นใจเย็นกล่องใจเย็นเสรล้วเสเฮ็ดนั่งเฮ็ดนั่งเสียโอพี่อ้าว โมเมนมันขีดตัวนั่งโมเมนเฮ็ดปวกพี่น้องโอ้มเมนเฮ็ดปวกนี่นั่งกระสิทค่ะยายเอิญกอบพี่น้องนั่งบาไปเัือกเธอฮะบ้าบ้ายายเรวมาฝนลินเมื่อก่อนนะบ้างให้บอกแกหน่อย เห็นม่น well> ี่เฮ็ดตัวนี้กินได้ด้วยค่ะเด้ออันนี้มันเป็นเฮ็ดปวไกลหน่อยแต่ว่ามันกับบงงามบนไหนน่าจะเกิดตะวันเปื่อยเพื่อล่ะเออแย่แล้วว่าทันได้มาเมื่อวานกับสิบพ่อแกงแล้วไลายปหนี้แล้วว่ามึงที่ละมึงที่ละพี่น้องจ๊า ปลอกไก่หน่อยเบิดเดนเนี่ปูนปูนอีกปูนอีกงอนหนึ่งพี่พี่เห็นมานพี่น้องโอ้ยพี่ขอตายเน่าพี่น้องจ้าเห็นบ่นี่นะเข้าเอิญเห็ดบอกไก่หน่อยไพ่โบเคยเห็นพี <c oughs> ออ่น้องว่าผู้ใดสิบ่เคยเห็นเออกระทำท่าบ่เคยเห็นน้ำนา,นางแน่เนาะ น่งตื่นเต้นผีมี่ทีละซ้ายเนยจะนี่จะให้ปวแกแนหน่อยหันเก็บปอดแล้วล่ะค่ะมันเปื่อยแล้วปล่อยให้มันเนาใหญ่สไลายไป,ไปอ,ยอืมย้ายแล้วว่าปล่อยให้มันเป็นเสือแล้วว่าผีทั้งผี่กระแมนผีอ นานสิเป็นเห็ดปวกไง,งเนาะเฮ็ดปวกไงเท่าบานไหนก็นเอาได้นี่ัน <c ười> ต้องยิ้วอยู่บ้านี้นี่น้ำนี่ไหวใหญ่เรา,ยายบนลำหม,มูกเลยต้นพักติวแลว้ววานั่งว่าสิเลนียญหมูจังหน่อยเห็นน้ำบอพี่น้องเห็นน้ำบออ๋อผู้ได้คิดบดีนัน่นเห็นน้ำบอ <c ười> มันเป็นต้ตน,นยิ่วือต้นพักติวเอาเนาะมึงตีละคุนี่ต้นพักติ๋วไว้พี่น้องด้อเคยเห็นบ่นี่พักติ๋วคือน้ำลายแท้ พ,นะพี่น้องจ้าฝนตกฟัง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 เสียงฝนน่าจะไปหลีด้วยสารบานนี่ตายแล้วกระมอมแห้งบางบุ้ยเแค่ยังนี่นี่เห็ด ละโงกจ้าเฮต่างโงกเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยฮักยาย่เฮนหักเออได้เฮต่างโงกเมืองเมืองลอยเมืองตายายโอ้ยมาเป็นตาดิตนแต่ฝนเริ <laughs> ่มตกลงมาพี่นอ้องปอกแปกปอกแปกละ่ะเห็นปะฮู้ยฝนใ่าเราก็ไปแล้วนั่งสุปหลีอยู่ห่มใดระบาดอ่ะ เฮ็ดยังยายเฮ็ดดิน mm hmm. โอ้ยฝนตกพี่น้องจ้าฝ mm hmm. นมังติล่ะฝนโตข้ามนั่งแล้วเฮ็ด mm hmm. กับบริหาฝนกับโตข้าม mm hmm. เห็นเฮ็ดเฮ็ดยังกับแม่นี่ เฮ็ดซีนโคกซีนโคนกินได้อย ah ู่แม่นบหนี่เฮ็ดซีนโคนคือค okay ือการกับเพ็ดดินจือเพิ่นว่าเอาไปขายเป็นยังล่ะถ้ามันจีแพงปานนั้นเก็บยังไงหนี่ย่ายมันเก็บเบิ่งล่ะมันคือตีต้นใหม่แอดแบดอยู่นี่โอ้แน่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 อุจารว่าสิปาให้มันปร่งใหม่ขาดจอย เอาไปปีปป่งแล้วก็สุปใส่ใหญ่เด,ดมะเบิงล่ะทั้งหนามันน่ะโอ้ทั้งหนามะเ,เออโอ้มันเป็นยังสีงงอโอ้นี่ลงังบอกเฮ็ดสีนโขนหอมใหญ่ละวล่ะปลาพี่น้องนั่งหน่อยก็ได <c oughs> ้เฮ็ดสีนใหญ่แล้วเบยอถอนะคะฝนตกห้าแล้วก็เบยอถอบเบิงเบิงเบิง,บง กับเบยอยหทอขึ้นกันนะคะนั่งกับมุนนะแม่คนคนคนใหญ่เป็นไหนพี่น้องสุดหาเขาปลานั่งสีสันสดใสบอหา,หน,งงานะนั่งหลงปลานะให้จิมงีิคกอนผ่อใหญ่ โอ้ตตั้อยตกใจพี่น้องจ้าแมงบวมแมงบงมยังนี่ตายานแท้เห็ดยัางงายเห็ดกินบวมเปื่โอ้ยเห็ดผีเปื่อยเขาว่าคนดวงดีเขาปลาขี่กะพ่อเห็ดเฮ้ามันดวงย่างนี่เขาปลาเห็ดกะพ่อต่เห็ดพเบยาเนี่ เฮ็ดยังนั่นพี่เบื่ออีกแล้วเฮ็ดเฮ็ดองงอกอ้ยบ่แม่นเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงยังยังเนี่ยเฮ็ดเพิงคุ้มเฮ็ดเพิงดักแดืดเฮ็ดเพิงคุ้มเฮ็ดเพิงดักแด่กินได้ค่ะพี่น้องณตอนนี้แจ๊ะบ่แ๊ะโบเบิดเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดนะฮะเฮ็ดยังแม่ยเฮ็ดกรเฮ็ดบ่ซื่อแ เฮ็ดยาง,ยางเฮ็ดยางเฮ็ดยางเฮ็ดหาดบ่แ่บกับกินตัวมอมี่มันนีนํำเสนอช่วงหา,หาเฮ็ดไปบนไปนะคะพี่น้องย่าเราบอกว่าตะกีดแถวนีเป็นปลาเฮ็ดไข่แล้ววะชูเมือนีจะอยู่ใส่แล้ววะมึงมาโหเฮ็ดยางใหญ่เฮ็ดไข่ สองดอกพี่น้องเฮ็ดไข่เราจเฮ็ดไข่หร่านั่งตื่นเต้นนั่งบ่ไ้เฮ็ดเบิดเบิดมือเลยื้นนี้เฮ็ดไข่นี่เด้อีกดอกนึงงอ้าวเฮ็ดปวกเฮ็ดปวโอ้ยเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่โอ้ยเริ่มยิกขาออก บมมีมือยิกเอาคุนอีกรอบนึงเออดีกับเฮ็ดไข่สมยายแล้วว่าปลาเฮ็ดไข่อีกดอกต่อเห็ดไข่อีกอก่ะพี่น้องจ๋าดอกไงดอกไงเฮ็ดเฮ็ดยังวะเดี๋ยวเปิดมังกันเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ดอกไง ชึบว,ว้าวเอาอย่ายตัดคามเห็นไหมพี่น้องจ๋านั่งว่านั่งพ่อเฮ็ดเห็นบ่พี่น,อน,น้อนงนงงั่นขาวๆหนั่นอ่าขาวๆหนั่นเห็นบ่เบิ้งเบิ้งมุนพอไปทางใดระบ,บิดตายโอ้ใอยใช่ลรอโอ้ยบ่แม่นเฮ็ด โอ้เห oh, ็ดไข่อีกแล้วพี่น้องเห็ดไข่ค่ะเห็นโบเห็ดไข่ียเขียวๆในดอกซ้ำนี่ซีบดอกกับพ่อปนเดาจ้านี hey, hey, hey. ่ๆเห็ดข่นี่เขาต้องปนนะยังแสบโอ้ยงามๆเลยนี่กบใหญ่ว้าวหืมใคยังเกาะ ไช่เราเห็นใครนกนกยังนอกอบานพี่น้องจ้าหู้จกักคิซี่บอมาขีคซี่นะคะตะกี้นั่งสมัยนั่งเป็นเด็กหน่อยนั่งไปหับปีนต้นคิซี่เก็บไปขายกิโลละเจ็ดบาทปีนจนเอิกเลยเบอร์พี่น้องโอ้พี่น้องจ้าลำบากค่ะ ไปข้างใดก็ะบ,บันี้หาหมองลบฝนโอ้ยเคื่อยังนี่เพื่อก้อยมันก้อยวะยายแมน่นก้อยพี่น้องก้อยพุดก้อยซะบอ่อนอบ่ไดดเห็ด <laughs> พี่น้องจ้าฝนตกแห้งบ่ไวมาลบอยู่เถียงเพลินค่ะพี่น้องเหวงเวง แม่นั่งมาแล้วพี่น้องเบิงจิหลานนั่งพักบกโดนหนึ่งแล้วก็บันเศร้าอยู่เพราะก่อเฮตุดได้นั่นไปฝนซาแล้วต่อกันเลยเฮาโอ้ยเห็ดแดงเ่า <laughs> เ่าก็กินมันอึด <laughs> เฮ็ดกินอยู่บานี้ทั้งพอเฮ็ดนำหมากเอา้หาหักจ่อยน่าจะแม่นเฮ็ดนำหมากแล้วจะไปทํามแม่อีกเทอหนึง่งพี่กินได้บก,กินได้เก็บไปซกักกอนพี่น้องพี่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 พพพ นึงพี่น้องเห็นปะนี่ีกอยู่ปะนี่ซะโอ้ยคุณเดยคุณเด้คุณเด้ข่างจ้านานันเห็นปะเห็นปะนี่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 เห็นปเขาไปเอาจังเละละปะนี่คือหกแท่ ยังหนีใหญ่เห็ดหนาหน่อยหัดน่อยโอ้เห็ดหาดหน่อยเห็ดแดงบ่เห็ดหาดหน่อยพี่น้องเอิอเห็ดน้ำหมากเซยโอ้เห็ดแดงเห็ดแดงใส่ใส่ใส่ซองกระตาเน่เกาะกระเจาะเจานึงเอ้าเดี๋ยวอ้อหนึ่งยี่ตัวล่ะพี่น้องจ้าไป เฮ็ดอยังนี่เฮ็ดอยังใหญ่นี่เฮ็ดดินเฮ็ดต้นาโอ้ยใหญ่กระพอนั่งกระพอเก่กงกเก่งเก่งบุ้ยใหญ่เ <c> ร <oughs> าสิไปเก็บผักติว๋ว เอาไปใส่แกงเห็ดแล้ววะเก็บพักติวไปแกงเห็ดพี่น้องใช้พักติวได้ทำไหนหอยหม้มี่บ่ ระยะทางยังอีกยาวไกลห <laughs> นามร้ายปันนี้เบิงเขาที่ล่ะจะได้กินอยู่บ่ละปีนี้ตายนะย <laughs> นั่งต๊ะกี่ต้นพี่น่ะบ้มาว่าตายนะฮะโต๊ะกี่ต้นแม่ ขึ้นไม่ได้กอระหลดียังใหญ่นั่นก๊กก๊อกมกก๊อกอีผุกขั่นเด้ออู้ห่ากงู ngay ha Bố tát lên bỏ dài bay nó nhanh nhanh nè bỏ ใหญ่แลว่าไปเลยแล้วว่าเราได้คล้องญ่แล้วก็ไปอาดลาดพี่น้องจ้ากำลังสิออกจากปลาล่าไปก่อนอ้ามาสองตาเฮ็ดใหญ่อีกก่อนจจกหลอบเส็ยใหญ่เปิดบังดูโอ้เฮ็ดเท่าเฮ็ดมนกับพ่อแกงเน้ะใหญ่เนาะเออผุ่นใหญ่แล้วจัดระเบียบ ไปปนเฮ็ดไข้ไปพี่น้องเมื่อบานนี้อะ